สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณท่าเรือท่าเตียน ซึ่งเป็นท่าเรือที่มีการก่อสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ในส่วนของงานโยธา คงเหลือแต่งานติดตั้งระบบอุปกรณ์ต่างๆ คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนนะครับ ได้ใช้ท่าเรือในเร็วนี้ โดยกรมเจ้าท่านะครับ ก็ได้มีการปรับปรุงทยอยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ โดยจะปรับปรุงท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด ยี่สิบเก้า แห่ง เพื่อรองรับประชาชนนะครับ และก็นักท่องเที่ยวที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้น ภายหลังจากมีการเปิดท่าเรือราชินี และก็ท่าเรือบางโพ กรมเจ้าท่านะครับ ก็ยังคงเร่งพัฒนาปรับปรุงท่าเรือโดยสารอื่นๆ ในแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ ซึ่งได้เน้นย้ำนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัยของโครงสร้างท่าเรือเป็นสำคัญ รวมทั้งความสะอาดของท่าเรือ เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี และมีความสวยงาม แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมาใช้บริการขนส่งสาธารณะทางน้ำเพิ่มมากขึ้น คลิปนี้ ผมจะพาเดินดูบริเวณท่าเรือท่าเตียน ที่ได้มีการก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วก็เตรียมที่จะเปิดให้บริการ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่เมือง และก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ภายในท่าเรือนะครับ ก็จะมีอาคารพักผู้โดยสาร หนึ่งชั้นนะครับ จำนวนสองหลัง ก่อสร้างโป๊ะเทียบเรือขนาด เก้าคูณยี่สิบสี่ เมตร พร้อมสะพานปรับระดับขึ้นลง ตามระดับน้ำนะครับ
ฝั่งนี้จะเขียนว่า
โดยโป๊ะเรือก็จะมีทั้งหมดสี่
ท่าเตียน
โป๊ะ ก็เป็นวิวที่มองแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มองเห็นพระปรางวัดอรุณนะครับ ได้ชัดเจน สำหรับการพัฒนาท่าเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะช่วยลดปัญหาการคับคั่งของการจราจรทางบก ลดระยะเวลาการเดินทาง แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ทั้งทางบกและก็ทางน้ำ ช่วยเพิ่มศักยภาพของการใช้บริการเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สามารถเชื่อมต่อระบบรถ ราง เรือได้อย่างไร้รอยต่อ ประชาชนที่ใช้บริการก็ได้รับความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็มีความปลอดภัย ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับการออกแบบท่าเรือนะครับ ก็จะมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการครอบคลุมทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการ ให้สามารถเข้าถึงอย่างเท่าเทียม เนื่องจากปัจจุบันนะครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยว มีความนิยมนะครับ ที่จะมาเดินทางด้วยเรือมากขึ้น เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ตรงนี้ก็เป็นตลาดท่าเตียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดเก่านะ ก็เป็นตึกร้านค้าเก่านะครับ กำลังที่จะมีการปรับปรุง ก็อยู่คู่มากับความเจริญรุ่งเรืองของย่านท่าเตียน สมัยรัชกาลที่ห้า ก็เป็นภาพที่คุ้นตาสำหรับคนกรุงเทพนะครับ ย่านท่าเตียนก็เป็นย่านการค้าที่สำคัญของทั้งชาวไทยและก็พ่อค้าแม่ค้าชาวต่างชาติ เป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของเชื้อชาติ ช่วงนี้ก็คงต้องรอนะครับ มีการติดตั้งระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ บริเวณท่าเรือ ก่อนจะเปิดให้บริการ ก็จะรายงานความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็พามาชมอีกหนึ่งท่าเรือนะครับ ที่จะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ ก็คือท่าเรือท่าเตียน ก็เป็นท่าเรือที่ก่อสร้างให้มีความทันสมัยนะครับ จากจำนวน ยี่สิบเก้า แห่งนะครับ ที่จะมีการปรับปรุง เป็นท่าเรือโดยสารริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ